คุณลากได้หมดเลยนะเว้ย
อืม
คุณจะไปมุมไหน
อันนี้ iPad ทำไม่ได้นะ
iPad ทำไม่ได้
ครับ
แล้วก็เนี่ย คุณจะทำแบบปรับบางเนี่ย
อืม
ให้มันบางเห็นไหมคุณทำได้หมด
อืม
ผมไม่เล่นเลยนะ ผมเล่นโทรศัพท์
เล่นนะครับ
อะไรเนี่ย
เชื่อผมเลย
เออ มันเล่นมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดี
ผมรอหลังสุดแล้วกันอ๋อนี่เลย
วันนี้จะมาเปิดศึกไม่ได้เรียกมันมาคุย
<laughs> ครับ
อืม
เรียกมาตีกันดีกว่า
เดี๋ยวผมเอาเหล็กขูดชาร์ปมาแป๊บ เฮ้ย
ปกติคลิปก่อนๆสองคนนี้ต้องต้องเป็นฝั่ง Android ป่ะ
อ่าใช่
ใช่
เออทำไมวันนี้เราสลับกัน
เพราะว่าพี่ใช้ Android เป็นแท็บเล็ตไง
<laughs> เออ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี่ยพี่นิวอ่ะเป็นติ่ง iOS
<laughs>
แต่แท็บที่พี่นิวใช้คือแท็บ Android
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพูดชื่อเรื่องก่อน ชื่อเรื่องก็คือวันนี้เราจะมาคุยกันว่าแท็บเล็ตจุดเด่นของ Android กับ iOS เนี่ย
ครับ
ครับ
จะเลือกใช้แบบไหนดี
อ่า
เออ
มันเหมาะกับใครเพราะ
อ่า
เออ
ว่าทุกครั้งที่รีวิวแท็บ Android
วู้ ฮู้สุดยอด
ใช่
ยัง
ขนลุก
ทุกครั้งที่รีวิวแท็บ Android พี่เห็นคอมเมนต์ทุกช่องเลยนะ
อ่า ใช่
พอรีวิวแท็บแล้วปุ๊บคนจะเป็นอะไร iPad ดีกว่า
อ่า
พอเมนพอนี้เพิ่มเงินเอา iPad ดีกว่า แล้วเพิ่มเท่าไหร่ห้าพันบางทีเพิ่มเป็นหมื่น
ใช่ ใช่
กว่า ไม่กว่าแล้วยังได้อีกตัวหนึ่งแล้ว คืออย่างนี้มันแล้วแต่การใช้งานอย่างที่บอก
เออ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการเอาข้อมูลเข้าออกเข้าออกบ่อยๆง่ายๆ
ใช่
หลากหลายเครื่องหลากหลายซีรีส์อะไรเงี้ย Android ไม่จะได้เปรียบ
Android จะตอบโจทย์ทำงาน
อืม
Google Android จะตอบโจทย์
ทำงาน Google อะไรเงี้ยตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าใช้มาเป็นอีกหนึ่ง
โอเค
device ที่ทำอีกหน้าที่หนึ่ง
ตัดต่อ
อ่า หรือว่าแบบรับส่งเอกสารหรือว่า
อ่า
ทำรูป
เซ็นอะไรพวกนี้ทำรูปอะไรให้มันเป็นเฉพาะทางมากๆ
ใช่
วาดรูปขาย
iPad ก็ตอบโจทย์
โอเคจบ
อ่ามันแล้ว
เออ
การรีวิวครับผม
ขอบคุณครับ
มาดูเรื่องของราคาก่อน ราคาเนี่ย เอาตัวที่แบบชนกันได้นะ
อ่า
อ่ะของผมของผมเนี่ยติ่ง Android ครับแต่ผมใช้
ครับ
iPad Pro
เออ
Pro สิบเอ็ด ของผมซื้อมา สามหมื่น
สามหมื่น
อ่า
ไม่มีปากกาไม่มีเคสไม่มีอะไรมาให้
บาท รวม full option เท่าไหร่
อ่า
โอ้สามหมื่นห้าแล้ว
อ่า
อ่า
ปากกาก็สี่พันกว่า
สามหมื่นห้านี่คือ
อ่า
full option
อ่าสามหมื่นห้าคือตอนลดราคานะ
ครับ
อืม ของผมจะเป็น iPad เหมือนกัน
อืม
iPad Air สาม สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ทำรีวิวในช่องไปแล้ว อันนี้ซื้อเองตั้งแต่ปีที่แล้วละ Full Option ราคาเครื่องเปล่าๆ หมื่นแปดพัน Full Option เนี่ยตกอยู่ประมาณ สองหมื่นพัน
อืม
อ่า นี่คือ Full Option ละ มีปากกาที่ต้องซื้อเพิ่ม มีฟรี มีเคสที่ต้องซื้อเพิ่ม อ่ะ ของพี่นิวครับ
ของผมมันเป็นรุ่นเก่าครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าเก่าแล้วก็ยังเก่าอยู่
เอ้
เฮ้ย
เอาอีกแล้วประสงค์
ย
เฮ้ย
ประสิทธิภาพจำไม่
มาว่ะ
อีกแล้ว
เอางี้ดีกว่า ถ้าถ้าเปรียบเทียบรุ่นท็อปเหมือนกัน ถ้าเทียบกับ Pro ก็
ถ้าถ้าจะเทียบกับ Pro ต้องไปชนกับแท็บ
แท็บเอสหก
เอสหก
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
แอลทีอี สองหมื่นกลางๆ
อืม
แต่ตัวนั้นคือจะมีปากการองรับ แอล ที อี มาเลย
ใช่เป็น Snap แปดห้าห้า
อ่า
ใช่แปดห้าห้า
ใช่ป่ะ
plus แล้วก็มีการโทรเข้าออกได้ด้วย
ใช่ ถูก
ถือไปตัวเดียวจบ
อ่า
ใช่
อ่า แล้วก็ตัวเนี้ย อันนี้ที่ผมซื้อมาคือที่ผมบอกไงว่ามันลดราคา ถ้ามันไม่ลดอ่ะ
อ่า
มันก็เกือบสี่หมื่นอ่ะ
อ่าแล้วของ
ครับอืม
Apple เนี่ยผมบอกไว้ก่อน ถ้าคุณว่าคุณอยากใส่ซิมได้ คุณต้องเพิ่มตังค์อีกอย่างน้อยสามสี่พัน
สามพันสามสี่พันใส่ซิม
ถึงจะใส่ซิมได้นะครับ
ก็ยังโทรไม่ได้
ก็ยังโทรไม่ได้
แล้วจุดอีกอย่างหนึ่งคือ Apple อ่ะ มันไม่สามารถใส่ เอส ดี card ได้ไง
ใช่
อย่างที่ผมรีวิว Tablet Andriod ไปอ่ะ พี่นิวอ่ะเป็นคนทำรูปเยอะ บางทีอ่ะรูปแต่ละเครื่องเนี่ยบางทีสิบกิกก็มียี่สิบกิกก็มีลง
อืม
คือคือผมต้องเกริ่นปัญหาของผมก่อน
วิดีโออ่ะ
อ่าอ่ายังไงพี่
จริงๆอ่ะผมใช้ iPad มาตลอด ถ้าสังเกตดูคลิปก่อนๆที่ผมเปิดภาพดูอะไร
อืม เคสสีเขียวเคสสีเขียว
ก็จะเป็น iPad แล้วทีเนี้ยผมใช้เวลา ผมอาจจะโง่ก็ได้ เออผมใช้เวลาหาวิธีการลงรูปลงวิดีโออ่ะเป็นเดือนเลยนะ
อืม
ซึ่งมันยุ่งยากอ่ะ มันต้องไป sync iTunes มันต้องไปรวมกันในโฟลเดอร์นั้นเพื่อ sync นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
วุ่นวาย
แล้วบางที iPad เรามันไม่ได้รองรับไฟล์ โฟร์ เค หรือว่าอ่าสัดส่วนที่เราทำไว้อย่างเงี้ยเป็น สิบแปดต่อเก้า ที่ทำ พี เอสทำอะไรเงี้ย
อ่า
พอเอาลงไปปุ๊บมันอ่านไม่ได้ ต้องไปแปลงไฟล์ต้องยุ่งยาก แต่พอผมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ปุ๊บลากทุกอย่างลงไปได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องแบ่งแหละ อย่างปกติอะถ้าผมจะทำใน iPad ผมต้องแบ่งว่า
วันนี้ผมจะรีวิวรุ่นนี้ตัวนี้นะโยนเข้าไปพอรีวิวเสร็จปุ๊บก็ต้องลงมา
อืมต้องแบ่งต้องแบ่งให้
sync ใหม่เอาตัวใหม่เข้าไป
แต่อันเนี้ยผมสามารถโยนได้ทั้ง
ทั้งยวงเลย
ทั้งยวงเลยไม่ผมจะอัดสี่คลิปผมโยนเข้าไปเลยสี่คลิป
อืม
แล้วผมก็อัดต่อเนื่องคือมัน
อืม
flow อ่ะ
บางทีถ้าเกิดว่าพี่นิวทำไฟล์เยอะๆเงี้ยพี่ในตัวเครื่องไม่พออ่ะทำใส่ เอส ดี card สิ
ใช่
แล้วไม่ก็ถอด เอส ดี card แล้วก็ใส่
เออ
ใช่
จบเลย
จบเนี่ยแหละที่ผมจะพูดก็คือมันเพิ่ม ไอ ดี card ได้
และอย่างคือแท็บ Android อ่ะผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลามันจะ sync กับพวก external hard disk อ่ะที่มันเป็นพอร์ต
อืม
Type C อ่ะพี่แม่งเสียบจึ๊กขึ้นปั๊บเลย
อืม ใช่
<laughs> ไม่ค่อยเรื่องมาก iPad เนี้ยครับต้องหา Lightning to Type C มาแปลงอีกทีนึง
ของตั้มต้องใช้ Lightning
ใช่ต้องใช้ Lightning
ใช่
Lightning to Type C แต่ของผมอ่ะ
ใช้สี่แล้ว
ต้อง Type C อยู่แล้วแต่ว่าพูดถึงว่าอย่างนิวซื้อแถบมา
อืม
เจ็ดพันเนี่ยนิวมี Type C
อันเนี้ยของผมแท็บ เอส สี่ ด้วยซ้ำ
ถ้าเป็นราคาเนี่ยแท็บ Android จะได้เปรียบเรื่องราคา
ครับ
ใช่
แล้วก็ได้ปากกาอะไรจะมาครบหมดเลยที่สำคัญคือมันโทรได้ในตัวโดยขณะเดียวกัน
ครับ
Apple มันไม่สามารถที่จะโทรได้
อืม
ใช่
ซึ่งเมื่อกี้เลยครับผมโดนลิฟต์เครื่องกลับไป
อืม
ซัมซุงมาเก็บเครื่องกูไม่มีเครื่องใช้ทำไงดีวะ
อืม
iPad กูก็โทรไม่ได้คือมันต้องติดต่องานผมก็ต้องเอาซิมไปใส่
อืม
Tablet Andriod เนี่ยคือประโยชน์ไง
อืม
ครับ
มันเครื่องเดียวจบมันมีแบบเหตุการณ์ฉุกเฉินใช่ไหมเดินทางอยู่แบบโทรศัพท์หมด power bank ไม่มีหรือมันเกิดขึ้นได้หมด
ครับ
อืม
จะทำยังไงอ่ะง่ายที่สุดเอาซิมมาใส่ปุ๊บกดโทร
อืม
อืม
ได้แต่ iPad มันไม่สามารถทำได้
ครับ
มันจะต้องใช้ใน Ecosystem ของ
อืม
มันเท่านั้น
iPhone ของอะไรอ่าอย่างนั้น
ใช่
ถ้าเกิดว่าอีกอันนึงแล้วกันพี่อันนี้สำหรับใครที่ใช้ iPhone อยู่แล้วแล้วก็ใช้
ครับ
iPad เงี้ย
ครับ
เออ
เวลามีคนโทรเข้ามาถ้าเกิดว่า iPhone แบตยังไม่หมดนะมันจะขึ้นมาใน
อืม อืม
iPad
อันนี้ก็ขึ้นครับ
อืม
เออ
มันก๊อปมาครับ
เอา
<laughs> ขึ้น
คือ
แต่
Samsung ก็ขึ้น
ต้องต้องใช้ Samsung เหมือนกัน
ครับ อ่า
ใช่อ่ะก็ง่ายๆว่าถ้าใช้แบบพี่นิวก็ซื้อไปเลย
ครับ
อืม
ทีนี้มาเรื่องของสัดส่วนหน้าจอ
ครับ
อ่า
หันให้ดูครับตัวนี้เป็นตัวเก่าด้วยนะ
ใช่ตัวเก่าครับ
เฮ้ยนี่มันฟีเจอร์อะไรเนี่ยพี่ Product Showcase
เฮ้ย
เออสีสวยว่ะเฮ้ยอันนี้เป็นเท่าไหร่
สิบหกต่อสิบ
เออสิบหกต่อสิบครับ
เพราะว่าแท็บ เอส สี่ มันตอนนั้นเป็น
ตัวนี้เป็นสี่ต่อสามอยู่เลย
ใช่
ของผมก็เป็นสี่ต่อสาม
อ่ะให้พี่พี่พี่แพมให้ให้จอน้องเขาดู
ชึบ
ไม่ต้องใกล้ก็ได้พี่เนี่ยไกลๆก็ได้มีกล้องนู้นอยู่
อ่าแบบนี้แบบนี้
ชึบ
บัว
เออเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ แล้วก็ตัวใหม่ถ้าเป็นปีเนี้ยที่ออกมาใหม่ๆที่รีวิวไปล่าสุดอ่ะยี่สิบต่อเก้าไปแล้ว
ครับ แท็บ เอสหก
อ่า
ใช่ไลฟ์เอาง่ายถ้าเกิดเราพูดถึงงานนิวก่อนแล้วกันที่นิวจะต้องทำรูปที่มันเป็นสัดส่วนอ่ะ
Lite อ่า ใช่
มันก็จะไม่งงเพราะสัดส่วนมันเป็นแบบเหี้ย
ครับ ยี่สิบต่อเก้าป่ะ
เออ มันจะเว้นขอบดำนิดเดียว
อืม ครับ
อืม
หรือไม่งั้นคุณดู Netflix คือมันต่างกันเลยนะเว้ย feeling อ่ะ
ใช่
ครับ
ขอบมันบางแล้วมันดู Netflix
ดูเต็มดูเต็ม
อืม
เออ
ในขณะที่ iPad มันก็จะเกิดเป็นบั้งขึ้นมา
บังเยอะ
อ่า
บั้งบนบั้งล่างทีนี้มันทำให้เหมือนว่าเฮ้ยเราซื้อจอสิบเอ็ดนิ้วมาเราดูได้แค่จอเจ็ดนิ้ว
อืม
อืม
แต่ในขณะเดียวกันพวกแท็บ เอส หก เนี้ยเราซื้อมาสิบสองนิ้วคือเต็มสิบสองนิ้วเลย
ใช่
ครับ
ที่ได้ดู
แล้วเวลาเราแบ่งหน้าจอในการทำงานอ่ะพี่ชอบ
อืม
Android มากกว่า คือด้วยจอมันยาวปุ๊บพอแบ่งครึ่งอ่ะ คือมันจะเป็นครึ่งแบบครึ่งยาวอ่ะ
เนี่ยเห็นว่าไฟล์วิดีโองานผมยังอยู่ในนี้อยู่เลย
เออ
เออก็เปิดดูได้
เพราะว่าจอมันมีสัดส่วนที่ไอ้นี่กว่า
ในขณะที่
ใช่
อันนี้มันจะเป็นแบบตั้ง
iPhone แล้วผมจะบอกให้มันจะมีคนที่ใช้ iPad แล้วไปแซะ Android
อ่า
ๆ อืม
ว่าแบบเอ้ยเฮียเนี่ยของพวกมึงทำสองหน้าจอได้เหมือนกูเปล่า
อ่า
คือเขาทำมาได้ตั้งนานแล้ว แล้วไอ้สองหน้าจอของ
ครับ
iPad ที่คุณภูมิใจนักภูมิใจหนาที่มันเพิ่งมีมาให้เนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าความเสถียรแล้วก็ความหลากหลายในการใช้งานเนี่ยสู้ Android ไม่ได้
ใช่เพราะฟีเจอร์มันเยอะกว่า
ครับ
ใช่ผมบอกให้เลยว่าเทียบเลยนะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยังสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ถ้าเรื่อง multitask อะนะ
ต้องยอม Android จริง
ต้องยอม Android ครับ คือถ้าเกิดคุณจะทำงานเขียนนี่ไปด้วย เปิดอันนั้นมาซ้อนกันแบบทับแล้วคุณจะลาก
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู คุณจะลากทุกอย่างเนี่ย อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยคุณลากได้หมดเลยนะเว้ย
อืม
คุณจะไปมุมไหน
อันนี้ iPad ทำไม่ได้นะ
iPad ทำไม่ได้
ครับ
แล้วก็เนี่ย คุณจะทำแบบปรับบางเงี้ย
อืม
ให้มันบางเห็นไหม คุณทำได้หมด
อืม
มันเปิดมาเป็นสิบหน้าต่างก็ได้
อืม
อืม
เนี่ยมาซ้อนซ้อนกันไว้ แต่ iPad จะเก่งแบบสองจออ่ะ เก่งหน่อยก็เปิดมาอีกสามจอ ดึงเข้ามาตรงเนี้ย ดึงเข้ามาข้างๆอย่างเงี้ย
แต่มันก็มันก็สู้ไม่ได้อะพี่เอาจริงเท่าที่ผมไปลองเล่นมานะถ้าถามว่าคนที่ใช้ iPad อย่างผมเงี้ยใช้ iPad คุณจะไปขิงกับคนที่ใช้ Android ว่าเอ้ยของกูมีแบบมีสองหน้าจอนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยผมว่าสู้ไม่ได้ไม่มีทางเลยของคุณยังเพิ่งเริ่มอ่ะของเขา
ไม่ได้ เขาก็คนนำร่อง
เนี่ยเนี่ยผมทำให้ดูเนี่ยสองหน้าจอใช่ปะ
อืมอืมอืม
อ่ะคุณจะเพิ่มหน่อยก็คือเป็น YouTube ใช่ปะขึ้นมาได้กับ
อ่ะ
อ่ะกับกับพวกอันเนี้ยขึ้นมา
เล็กๆเล็กๆขึ้นมาอ่ะเนี่ยเห็นแล้วมันมันจะแบบไม่ได้อีกแล้ว
ไม่มันมันดึงข้างๆเนี่ยเห็นปะอ่าเนี่ยได้
อ่า
อืม
มันลื่นแต่มันพี่รู้สึกว่าถ้าเล่นมัลติมีเดียนะ
อืม
ครับ
Android ตอบโจทย์กว่าเยอะเลย
อืมครับ
แต่ว่า iPad จะได้เปรียบเรื่องอะไรครับ สัดส่วนเนี่ยการเขียนพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็การเสพพวก
อ่าน
อ่านพวกอ่านเนี่ย
อืม
การอ่าน
จะได้จะได้เปรียบ เพราะว่าบางทีคนเราอ่านมันแนวตั้งเนาะ
ใช่ ครับ
มันก็จะแบบว่าเออโอเคกว่า
ไม่ยาวเกิน
ครับ
อ่า มันจะไม่แบบไม่ยาวเกินไป
อืม
แล้วก็ผมชอบ iPad อย่างหนึ่งเวลาที่แบบเราถ้าเกิดเราชอบที่จะวาดรูปหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับการวาดอะพี่ผมว่ามันมันด้วยสัดส่วนมันไม่ได้ยาวเกินอ่ะ
อืม
มันทำให้ฟีลลิ่งเหมือนกระดาษมากกว่าที่เป็นแท็บแบบนี้ซึ่ง
อืม
ใช่
พอแท็บอย่างนี้เวลาเราวาดเนี่ยครับมันยาวเกิน
อืมอืมใช่ อืม
ในความรู้สึกนะมันยาวเกินไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ พี่อ่านคอมเมนต์มาแล้วพี่รู้สึกขัดใจตรงนี้มากเลย มีแต่คนบอกว่าแท็บ
อืม
Android แม่งก็เหมือนมือถือที่ขยายจอใหญ่
อ๋อ
อ้าวแล้วไงอ่ะ มันไม่ดียังไงวะ แอปพลิเคชัน IG กูก็ไม่เหมือน iPad อ่ะทำไมอ่ะ
เออ
แต่คือผมใช้ iPad นะผมต้องบอกก่อน อันนี้คือผมจะมาขิงเฉยๆเพราะว่าคือผมบางทีผมรำคาญอ่ะแบบ
อ่าอ่า
เหมือนโอ้ iPad มันดีที่สุดคือมันอยู่ที่คนใช้
ครับ
มันเหมือนเมีย
อืม
คนอื่นบอกเมียเราไม่สวยเว้ย
อ่า
แต่แค่เราอ่ะมองเมียเราสวยเราพอ
เออ
อืม
ถูกป่ะเหมือนนิวอ่ะตอบโจทย์นิวเพียงแค่เรื่องเดียวก็คือจุดเด่นเลย
มันถูกสเปคเราอ่ะ
ใช่พร้อมที่จะซื้อ
อืม เฮ้ย
<laughs> เนี่ยประมาณนี้แล้วก็แอป Shopee กูบอกเลย
<laughs> ต้องขยาย
นี่ นี่คือแอป Shopee ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเวลาเปิดมามันจะเป็นแค่นี้
มันจะเป็นของมือถือ
พี่นิวเปิดแอป Shopee ครับอ่ะเดี๋ยวดู Shopee ครับเป็นไงมือถือขยายจอเป็นไง
อันนี้แอปเต็มเลยเนี่ย
อ่าเต็มตัวเต็มครับเป็นไงล่ะครับมือถือขยายจอผมอยากบอกให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรแบบว่าสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อ่า
เฮ้ยแต่ว่า Lazada เขาเต็มนะ
เฮ้ย Lazada เขาเต็มอยู่ตอนนี้เขาอินสตาแกรมอ่ะผมจนต้องลบทิ้งครับเพราะเล่นในนี้คือโคตรหงุดหงิดอ่ะ
เฮ้ยซื้อ Lazada สิครับ อืม มันเล็ก
คือเออใช่
เล็กแล้วก็แตก
ใช่เดี๋ยวโหลดใหม่แป๊บนึงนะ
อ่าโอเค
โหลดใหม่เหมือนกันนี่อินสตาแกรม
อ่าเดี๋ยวผมเปิดอินสตาแกรม
อ่าดูอ่ะ <laughs> เป็นตัวน้อยๆอยู่
อินสตาแกรม
อันนี้คืออินสตาแกรมของผม
อ่า
อ่าทำไมอ่ะมือถือขยายจอแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะไรวะอะไรขาวๆ
อ๋อเพื่อนครับเพื่อน
อ๋อเพื่อนเหรอ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมขยายจออินสตาแกรมผมมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ภาพมันจะแตกๆหน่อย
ใช่แล้วมันก็คือเว้นคือมันมันเป็นจุดเล็กๆที่มันไม่ฟินอ่ะ
อืม
แต่ของผมครับ
ครับ
อินสตาแกรมชัดนะครับไอ
ได้
iPad เออ
แต่ดูไม่ชัด
ใช่ แต่ว่าต้องให้เครดิต iPad เพราะว่าแอปที่ปรับสัดส่วนมาสำหรับ
อ่า
iPad อ่ะ
ครับ
มันก็คือดีไปเลย
เออทรงประสิทธิภาพ
แต่ Android อ่ะมันก็ไม่มีไงมันก็เหมือนกับเอามือถือมาขยายจอเอาแล้วกูก็กลืนน้ำลายตัวเอง
ไม่แต่บางแอปมันคือมันพอดีกับของแท็บเล็ตเลยนะเดี๋ยว
กับจอไง
ก็นั่นแหละ
นี้เขาพัฒนาขึ้นนะ
ก็คือถ้าใช้กับมือถือสมบูรณ์ถ้าใช้อันนี้สมบูรณ์แต่นี่มันก็พิการหน่อย
ครับ อืม
มีบ้างไม่มีบ้างแต่มันก็จะมีแอปเฉพาะแท็บเล็ต
อ่า
อย่างเช่น ไลน์ for iPad
อืมอย่างเงี้ย
อ่าบาง
อืม
อย่างเงี้ยเจ๋ง
คนทำธุรกิจอันนี้
ครับ
ใช่
เจ๋งจริงแต่ว่า ไลน์ for Tablet ไม่มี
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 คือถ้าถ้าคุณใช้มือถือ Android กับแท็บเล็ต Android คุณล็อกได้ ไอ ดี เดียวคุณจะไปล็อกไอ้นี่ปุ๊บมันเด้งอีกอันหนึ่งแต่ถ้าเป็น
อืม
iPad กับ iPhone ล็อกคนละอันได้นี่
อ่า account เดียวกันแต่ว่าได้สองเครื่องเหมือนกับเหมือนเหมือนมันจำลอง
ใช่ได้สองเครื่อง
iPad อะครับเหมือนคอมเครื่องหนึ่งอะเออแค่แอปพลิเคชันเดียวคือ
อืม
ไลน์ นะเท่าที่ผมเห็นมาที่มันมีประโยชน์ส่วนแอป
ครับ
อืม
อื่นไม่มี
อันนี้คือเรื่องโซเชียลมีเดียผมยกให้ ผมว่าแล้วแต่ดีกว่าแต่เท่าที่ผมเล่นน่ะผมผมหงุดหงิดเพราะว่าผมชอบสั่งของกับ
อ่า
Shopee
อืม
อืม
ผมไม่เล่นเลยนะผมเล่นโทรศัพท์
เล่นนะครับ
อะไรเนี่ยเออมันเล่นมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เชื่อผมเลย
<laughs>
<laughs>
โคตรไร้แก่นสารเลยทำอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
แล้วส่วนมากถ้าราคาเท่ากันนะจอ Android มันจะมันจะ
อืม
ดีกว่า
มีเทคโนโลยีดีกว่าใช่เป็นจอ Super AMOLED ด้วยแล้วก็เป็นรองรับ
AMOLED อืม
เอช ดี อาร์ เท็น Plus
อืม
ครับ
ด้วยคือมันจะให้เทคโนโลยีมันดีกว่า
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าผมใช้งานเนี่ยผมใช้หาเงินนะผมก็ไม่รู้สึกว่ามันมันจะต่างกันนะเอาตรงๆนะคือแม้ว่า
อ่า
iPad มันไม่ได้เคลมอะไรแ
ครับ
อืม
ต่รู้สึกว่า calibrate สีมามันโอเค
อืม
อืม
แต่ถามว่าสายแต่งรูปภาพหรือว่าสายตัดต่อส่วนใหญ่ก็ iPad แหละ
iPad ใช่มันต้อง
iPad
iPad จริง
แต่ถามว่า Android ทำได้ไหมสมมติเฮ้ยเราชอบในความที่มันถอดการ์ดเข้าออกได้ง่ายๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราจะซื้อแท็บเล็ต Android ซื้อเหมือนพี่นิวคือตัวท็อปของปีนั้นๆไปเลยพวกที่มันใช้
อืม
Snapdragon แปดสี่ห้า แปดห้าห้า แปดหกห้า
ใช่
หรือ Exynos ตัวที่มัน
อืม
top top ซีรีส์เก้าอะไรประมาณเนี้ยน่าจะตอบโจทย์กว่า
เรื่องเกม เกมเนี่ยเมื่อก่อนผมผมคิดว่า iPad ต้องเล่นดีๆกว่า Android เสมอไปนะ
อืม
อืม
แต่มาเอามาใหม่ๆอ่ะผมต้องเปลี่ยนคำพูดว่ะ
ทำไมอ่ะ
คือผมว่าผมเล่นกับแท็บเล็ตอ่ะ เอาง่ายๆแท็บ เอส หก Lite อ่ะ
อืม
ดู ซี พี ยู ไม่แรงนะ เก้าหกหนึ่งหนึ่ง เหมือนเหมือนพวกโทรศัพท์
อ่า
แต่ไม่รู้อะไรพอมันเป็นแท็บเล็ตมันลื่นอ่ะ
อืม
เรื่องปีอย่างไรที่นิวเล่นอ่ะ
เหรอ เออ
มันลื่นจนแบบมันไม่เหมือนโทรศัพท์ที่ใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกันนะ และอีกอย่างหนึ่งคือสัดส่วนอ่ะ มันเล่นได้ดีกว่า อย่างเช่น ROV อ่ะ สัดส่วนมันเป็นสัดส่วนยาวอ่ะ
อืม
มันมอง
เห็น map ได้เยอะกว่า
เออ มันกว้างกว่า แล้วมันเล่นแบบตัวเรามันไม่ได้แบบใหญ่มาก คือพอเล่นใน iPad อะตัวเรามันโหแทบจะ
เต็มไปเลย
เออแทบจะเต็มอย่างเงี้ย
แล้วอันไหนลื่นกว่ากันพี่
พี่ว่า iPad นะ
อ่ะพี่นิวพี่นิวชอบใครบ้างของพี่เล่นเกม
ชอบ iPad ครับ เอส หก Lite อย่างเงี้ยผมว่าถ้าเทียบกับ Gen เจ็ด Gen เจ็ด ก็ยัง
ลื่นกว่าแต่คือส่วนมากผมเข้าใจที่คนที่เม้นต์อ่ะ
ใช่
อืม
อืม
คือจะมองเรื่องการอัปเดตเนาะ มันจะไปไกลแล้วก็แอปที่มีทรงประสิทธิภาพ
ใช่ อืม
แล้วก็เกมเพราะว่าซี
ครับ
พี ยู iPad เนี่ยเออ
แม่งแรง
มันแรง
แรง
แต่ถามว่าถ้าคนมันไม่เล่นเกมเลยเห็นปะมันก็ตัด
อืม
choice ตรงนี้ไป คือบางคนเนี่ย เอามาใช้งานแค่ปีเดียวเขาหาเงินได้หลายล้านมันก็คุ้มละ
อืมถ้าถามผมเรื่องเกมผมว่าผมยังให้ iPad อยู่นะ
อืม
ใช่
ความรู้สึกผมยังให้
iPad มันดีกว่า
iPad อย่างเกมที่ผมเล่นบ่อยๆอย่าง PUBG หรือว่า Cyber Hunter เงี้ย
อ่า
iPad ลื่นปี๊ดเลยเนาะ
เออลื่น
อืม
แม่งลื่นแบบลื่นมากอ่ะ
แล้วก็แท็บ Android ตอนนี้มันยังไม่มีตัวไหนตอนที่เราพูดกันนะยังไม่มีตัวไหนที่เป็นจอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์
อืม
ใช่
มันมีแค่ iPad Pro แล้ว feeling เล่น
ใช่ตัวนี้แม่ง
feeling touch มันแบบมันดีมากๆครับ
ลื่นมาก
ลื่นดูดิลื่น
มันลื่นมันลื่น
ลื่นปี๊ดเลย
ใช่
เห็นไหม
ใช่
ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ชอบมากกว่า
ครับ
อืม
เรื่องเกมผมก็คงให้ iPad
เรื่องการชาร์จไวเรื่องแบตนี่เราไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าการใช้งานไกลการใช้งานมัน
ครับ
ส่วนการทำงานมาพูดถึงการทำงาน
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องตัดต่อนะ ผมแยกก่อน
iPad
ถ้าตัดต่อตัวที่ advance มาก ๆ ของฝั่ง Android ที่มันใช้งานแบบสมบูรณ์อ่ะจะมี KineMaster
อืม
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 KineMaster เนี่ยคุณซื้อพันสอง
ครับ
ถ้าฟรีก็โซลูปโซลูปฟรีดีเหมือนกันนะพี่
มันเป็นสัญญา มันเป็นสัญญา ก็ดี แต่ถ้าพันสองเนี่ยคุณจะ render แบบ สี่ เค ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณจะปรับสัดส่วน คุณต้องมา iPad
อืม
Apple เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านวิดีโอ
วิดีโอภาพยนตร์อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ สัดส่วนที่มีทั้งหมดบนโลกเนี่ย ไม่ใช่เกือบทั้งหมดดีกว่า iPad มี config มาให้เลย
อืม
ครับ
คุณแค่เลื่อนหาจะเอาสัดส่วนไหนใช่
จึ๊กจึ๊ก
แต่เนี่ย Android ไม่ได้ คุณต้องเป็น สิบหกต่อเก้า
อืม
ตายตัว ไม่งั้นคุณต้อง render เสร็จแล้วคุณค่อยไปตัดเพิ่ม แต่ถ้าเป็น Luma Fusion
เลือกได้เลย
ใช่ คือเลือกได้เลยว่าจะเอาสัดส่วนไหน
แล้วเป็นแอปที่เป็น third party อย่างเงี้ยพวก Luma พวก
อืม
Adobe อะไรเงี้ย
เออ
ใน iPad เนี่ยมันจะได้อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ก่อนเสมอเลย
อืม
ใช่
อืม
ก่อนที่มันจะขายมาใช่
มันจะมาก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่คือ Luma
Luma
อืม เนี่ย เห็นปะคุณเห็นสัดส่วนตรงนี้ปะเนี่ย มันสามารถที่จะเลื่อนปรับได้
อืม
เห็นไหมเนี่ย มันมีหมดเลย Cinema เห็นปะคุณเห็นตรงนี้ปะที่มันปรับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยเห็นปะมันจะมีแบบสามร้อยหกสิบ สองต่อหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งต่อแปดอะไรเงี้ยมี
ต่อโต๊ะเต็งได้หมด
เฮ้ย
อืม
วิ่งบนล่าง แต่ของ Android มันจะเป็น สิบหกต่อเก้า
แมน
ครับ
ซึ่งผมจะแนะนำแบบนี้ ถ้าคุณตัดงานที่เป็นของ production เลย
อืม
render แบบไฟล์ละเอียดเลยแบบ
เร็วๆด้วย
อืม
codec อ่านไฟล์ได้เยอะ
ครับ
ไหลลื่นแล้วก็เขาเรียกว่ามันรู้อ่ะ สมมุติว่าเราอัพขึ้น
อืม
YouTube อ่ะ มันรู้ว่าใช้กี่กิก
ครับ
แล้ว YouTube รับได้สูงสุดแค่ไหน แต่ส่วนมา
KineMaster
ใช่ มันเหมือนเราทำงานบนคอมเหมือน Windows เลย
อ่า ใช่
ต้อง render มาก่อน
ต้อง config เอง
ใช่ config เองว่าจะเอากี่
ใช่
กี่เม็ดอ่า
กิกเออกี่เมกะบิต per sec
อืม
แต่นี่คือคุณคุณจิ้มเข้า
เรียบร้อยเลย
YouTube ไม่ต้องห่วงเลยแม่งเซตมาให้หมด
ครับ
เอาความละเอียดที่ดีที่สุดเลย
เออ
อืม
ไอเงี้ยมันได้ แต่อย่างนี้มันจะได้แค่ สิบหกต่อเก้า
ใช่
อืม
แล้วเวลาเอา หกสิบ frame rate ลงก็ไม่ได้ แบบนี้เอา
แมน
หกสิบ frame rate ต่อกัน สอง คลิปลื่น
อืม
แถบ Android ไม่ได้นะครับ lag แต่ต้องบอกกันว่า
ครับ
Android มันมีข้อได้เปรียบข้อหนึ่ง
นั่นคือ
KineMaster มันเป็นโปรแกรมที่ถ้าเกิดคุณจ่ายตังค์นะ มันราคาพอๆกับ Luma Luma ประมาณพันสองเหมือนกันไอ้นั่นก็พันสองแต่นั่นมันรายปีแต่นี่ซื้อขาดแต่
อืม อืม อืม
KineMaster
ครับ
ครับ
มันมี transition โคตรเยอะคือเป็นร้อยร้อยพันพันใช่
แบบปุ๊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 บ
มีทุกแบบ แล้วก็มี skin effect อ่ะ มีเป็นร้อย มีแบบเยอะมาก แล้วเพลงฟรีอ่ะ
ดี
มีเพียบเอฟเฟกต์ฟรีเพียบ
อืม
คือมีเยอะมากไอ้พวกนี้ถ้าจะตัด Vlog ตัดที่ KineMaster คุณจะได้ทุกอย่างครบไม่ต้องมาลงอะไร แต่ถ้าเป็น Luma เนี่ย คุณจะต้องเอาเอฟเฟกต์อะไรมาลงเอง คือมันเป็น production อะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คนถนัดแต่เรามาพูดถึงการใช้งานของเรา
ครับ
ถ้าคุณตัด สี่ เค หกสิบ
อืม
คุณมา iPad จบ
ถ้าเกิดว่าอยากตัดแบบเอ้ยแค่
อืม
Full เอช ดี แล้วก็มีตัวเลือกเยอะๆ
อ่า Vlog
transition เยอะๆ
อืม
มีซอสดีๆแบบพวกเพลงพวกเอฟเฟกต์ก็
อ่า
KineMaster ก็ Android ก็ได้
ใช่แล้วก็โปรแกรมในการทำงานมีอะไร
อืม
Lightroom
อืม
อืม
Lightroom เนี่ย พี่ว่า Android แม่งดีกว่า
หรอ
เหรอ
เออ
อันนี้ไม่รู้นะผมไม่ไม่ได้ใช้ Lightroom
ถ้าเกิดมีคนที่ใช้มาทั้งสองอย่างอะคือเม้นข้างล่าง
ก็ เม้นหน่อยอืม
อ่า
แลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะว่าจุดแบบเล็กๆน้อยๆมันหลายอย่างนะ ระหว่าง Android กับ
อืม
iPad บางทีมันอัปเดตโปรแกรมนี้ไปล้ำหน้ากว่าอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะแยะนะครับ
คือพวกเราเนี่ยไม่ได้สายภาพนิ่งนะบอกก่อนสายวิดีโอ
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า iPad อ่ะมันจะมีเนี่ยฮะ นี่เลยแกลเลอรี่อันทรงประสิทธิภาพมัน
อืม
อืม
มันสามารถที่จะปรับแต่งวิดีโออะไรทุกอย่างคุณได้หมด ขนาดคุณไม่ต้องไปซื้อแอปเลย
อ่า
คือในเนี้ยมันสามารถปรับแบบโคตรละเอียดให้ได้
แต่ก่อนแต่ก่อนซัมซุงก็ทำได้นะ
ได้แต่นี้เอาออกไปไหนไม่รู้ เนี่ยอย่างสมมติคลิปนี้นะครับ
อืม
ผมกดไปที่แก้ไขเนี่ย
edit อ่า
เห็นไหม คุณดูตรงนี้ฮะ คุณจะแก้อะไรเนี่ย มันมีให้หมดแบบหมดเลยตรงเนี้ยเห็นไหม
อืม
เนี่ย ปรับพื้นหลังปรับไฮไลท์ปรับอะไรคือ Android ไม่มีนะอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
แค่นี้ก็
Android อย่างมากก็ปรับ
กับตัดหัวตัดท้ายพวกนี้
ใช่ คือต่อให้เป็นรุ่นที่มีละเอียดก็ไม่ละเอียดเท่า iPhone นะครับ
อืมและอย่างผมชอบการตัดต่อนะถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ย Android ตัวท็อปกับ iPad iPad Pro ก็ได้นะไม่ต้อง iPad Pro ตัวท็อปก็ได้
อืม
อืม
เวลากด render อย่างเงี้ย
เออ
iPad แป๊บเดียวเสร็จ
แป๊บเดียวสิบห้ายี่สิบนาที
ใช่
อันนี้ประมาณสักชั่วโมง
เป็นชั่วโมง
อืม
คือมันต่างกันมาก
งานบางงานต้องการความเร็วความรีบเนี่ย
ถ้าเอาสายเรานะ ผมเชียร์ iPad มากกว่า
อืม
อวย Android มันซะเยอะแต่นี่เราพูดตามเนื้อผ้าถ้าใช้แบบเรา
อืม
แต่ถ้าคนเหมือนพี่หยกอ่ะ พี่หยกใช้ KineMaster จนชินอ่ะเขาก็หาเงินจาก KineMaster ได้เยอะ มันอยู่ที่คนงานจะเหมาะกับลักษณะแบบไหน
อืม
แมน
อืม ของเราเหมาะกับ Luma แล้วก็โปรแกรมเฉพาะ
ครับ
ของ iPad อะมีเยอะนะ
อืม
อย่างเช่นโปรแกรมวาดรูป โปรแกรม Keynote โปรแกรมที่เขาใช้
อืม
ใช่
กับวิศวกรอ่ะที่ที่เฉพาะ
อืม
iPad มันมีอ่ะ Android มันไม่ได้ทำได้ดีเท่าอ่ะ
ถ้าเกิดในสายวิศวะสายวิศวะก็จะมีโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ออกแบบ ทรี ดี โมเดลหรือว่าทำเฟืองหรือว่าออกแบบบ้านที่เป็นสามมิติอะไรเงี้ยครับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เลยนะอยู่ใน iPad หมดเลย
แล้วผมเชื่อว่าถ้า Android ทำก็ไม่ลื่นไหลเท่าอ่าแบบ
ก็ไม่ลื่นเท่าได้ iPad
อืม
มัน feeling อะไรมันดีอยู่กัน
เอ่อแล้วก็เวลาผมไปธนาคารผมมักจะเห็นพนักงานในธนาคารเขาจะใช้ iPad กันหมด
ครับ
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบแอปเฉพาะทางที่ต้องการความ
อืม
security สูงมากๆเรื่องของการเงินเรื่องของความเป็นส่วนตัว iPad น่าจะตอบโจทย์กว่าอ่ะเรื่องของการอัปเดตการรับประกันเป็นยังไงบ้างพี่เรื่องนี้น่าจะน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่ารู้แล้ว แหละ
iPad New อะอะ
อันไหนแท็บ Android ผมเหรอ
ตัวเก่าอะ
iPad สองที่พี่ใช้อยู่อะพี่
อ๋อก็
กี่ปีแล้วอะ
ประมาณสี่ห้าปี
Android อ่ะพี่ว่าประมาณสาม gen ที่ได้อัพ
สาม
เต็มที่สาม
สองสองถึงสาม gen ที่ได้อัพอัพ Android นะสองสามปี
ใช่ ใช่
Android
ถ้าเกิดถามผมนะคนที่ใช้ iPad คือคนที่ซื้อมาเสพถ้าคุณเสพมัลติมีเดีย
อยู่นาน
ห้าปีเนี่ยขี้ตีนเลยครับสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาแบบใช้งานให้มันครบๆเหมือนฝั่ง
ยาวเลย
Android ไม่ได้ Android ยิ่งยิ่งผ่านไปสมมติคุณซื้อ Android หมื่นห้าพัน กับซื้อ iPad สองหมื่นห้าพัน เงี้ยต่างกัน หนึ่งหมื่น บาท Android เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เพิ่มกล้องเดี๋ยวมันก็เพิ่มเสา ห้าจีเพิ่มอะไรขึ้นมาในขณะที่
เออ
iPad คุณซื้อมาเนี่ย สี่จี ก็ไม่ได้เพราะเป็นรุ่น
อืม
standard
ครับ
แล้วแบบพวกจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่คุณภูมิใจนะภูมิใจหนาอีกเดี๋ยวเผลอๆปีที่สามเนี่ย Android แม่งให้จอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์มาด้วยซ้ำคือมัน
อืม
อืม
พัฒนาเร็วกว่า
ครับ
นั้นอยู่ที่การใช้งานแต่ละคนอืม
อยู่ในการใช้งาน อ่ะ สุดท้ายเรามาสรุปกันดีกว่า ในความที่เป็นเราทำไมถึงเลือกใช้แบบนี้อ่ะ เริ่มที่พี่นิวก่อนทำไมถึงมาเลือกแอป Android
คือผมเป็นติ่ง Apple
อืม
แต่ผมก็ต้องเปิดใจยอมใช้ Tablet Andriod เพราะว่ามันทำให้งานผมมัน
อืม
flow มากขึ้นน่ะก็ต้องยอมรับแล้วก็ยอมลดทิฐิตัวเองลง
อืม
เออเราก็พยายามแล้วแหละกับกับตัว iOS อะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์อะมัน
แต่มันยาก
อืม
ทำให้งานเรามันมันเสียเวลานะ
ครับ
พี่เสียเวลาเป็นอาทิตย์อะกว่าจะได้แบบ
<laughs> กว่ากูจะซิงข้อมูลโง่ๆเข้าไปเนี่ย
เออกว่าจะแบบขึ้นไปอัดหรืออะไรแต่ละทีอะแต่พอตั้งแต่ได้นี้มาปุ๊บพี่ขึ้นไปอัดทีสามคลิปสี่คลิปแบบโฟเลย
อืมหาเงิน
อืม
อย่างเงี้ย
ได้เยอะ
มันก็ทำให้เวลาอารมณ์เรามันมามันมันสามารถอัดต่อเนื่องได้เลยอะไรเงี้ย
เออ ใช่นี่สำคัญ
มันก็ดีกว่า
อย่างที่บอกอะคือคำว่าสมาร์ทโฟนอ่ะ มันไม่ใช่จะต้องเล่นเกมดีอย่างเดียว
ครับ
อืม
smart คืออะไร ฉลาด
อืม
ต้องช่วยเราต้องช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น
เราต้องรู้จุดประสงค์เราก่อนว่าว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรแล้วเราก็เลือกให้เหมาะสมอย่างพี่แพมเนี่ยพี่แพมเป็นติ่ง
ใช่ต้องรู้จุดประสงค์
Android ก็จริงแต่งานที่พี่แพมทำอ่ะคือเน้นการตัดต่อ
มัน support อ่า
อืม
เนี่ยคือปัญหาที่มันตอบโจทย์ปัญหาพี่แพมได้
อย่างผมก็ซื้อมา
ใช่
iPad เนี่ยคิดว่าจะเล่นเกมใช่ไหมไม่นะ
อืม
ไม่ได้เล่น
น้อยนะส่วนใหญ่ก็ที่ใช้ iPad อยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะแบบเรื่องธุรกรรมการเงินคือถ้าเกิดว่าใช้แท็บ
อืม
Android เนี่ยมันปลอดภัยมันปลอดภัยแหละแต่ความชัวร์ในความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
iPad มันก็จะชัวร์กว่าแล้วก็แอปธนาคารที่เป็นเกี่ยวกับ
อ่า
Business มันก็มีเฉพาะใน iPad แล้วก็ iPhone เท่านั้น
ครับ
Android มันไม่มีเราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ เออแค่นั้น
อืม
แล้วหลายคนเคยสงสัยว่าชื่อเสียงชั้นน่ะชื่อชั้นแบรนด์เอาไปทำอะไร
ชื่อเสียง อืม
คือผมจะพูดอย่างเงี้ยอย่างเราถ้าเราใช้ Apple ใช่ไหม
อืม
แน่นอนมันมันมันของอเมริกาของอเมริกาเนี่ยมันต้องทำมาดีถ้าไม่ดีครับเขาสามารถฟ้องร้องจนบริษัทเนี่ยคือแบบจ่ายค่าชดใช้สินไหมจนโอ้โหไม่รู้
อ่า
ล้มละลายได้
ล้มละลายได้
กฎหมายเขาโหดอ่ะ
กฎหมายเขาโหดฉะนั้นเนี่ยคือชื่อที่เขาสร้างขึ้นมาเอาง่ายๆทำไมคุณเลือกใช้รถยี่ห้อนี้
ใช่
อืม
เลือกใช้รถยี่ห้อนี้เหมือนกันครับ
อืม ครับ
นั่นแหละ
มันมีแรงม้ากับแรงโม้อยู่
เออ
ใช่คือผมเข้าใจน้องๆน้องๆคืออะไรจะเอาสเปคคุ้มเอาไปเล่นเกมไว้ก่อนอย่างที่ผมบอกมัน
อ่า
ไม่มีใครเล่นเกมตลอดเวลาหรอก
มันไม่มีใครเขาเนี่ยมาเล่นเกมตลอด
เออ
อายุสักเกินสักยี่สิบอ่ะน้องๆก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมแล้วเออ
เออคือ บางทีเม้นต์อ่ะเรารู้เลยว่าเด็กเม้นคือจะไปเล่นเกมอย่างเดียวอ่ะ
เออ
อืม
บางทีเลือกแท็บ Android มันเล่นเกมไม่ดีก็จริงแต่กูไม่เล่นเกมไง
อืม
กูเข้ามา sync แค่ Google เนี่ยกูเซ็นใบหนึ่งเนี่ยสามแสน
เออ
กูจะเล่นเกมทำไม
สามสามแสนสามแสนนี่คือออก
ถูกต้องปะเออ ออก
ออก
เนี่ยเราโตมาเมื่อก่อนเราก็บ้าสเปค
เออเหมือนกันเหมือนกัน
อ่าเราก็บ้าสเปคเหมือนกันแต่พอโตมาเราต้องมองดงองดง
เออ
ดง
ดง
เอ้ย
<laughs> ดงอะไร
ดงอะไรวะเนี่ยเราต้องมอง
ดงด้วยนะ
มองนมอ่า
โดยรวม
นม
โดยรวมว่าใช้แบบไหนเลือก
อม
ครับ
แบบไหนใช้แบบนั้น <laughs> มันก็ยังไม่จบ อ่ะสรุปถ้าคุณใช้เชื่อมต่อง่ายๆ
อ่ะ อ่า
ใช้มัลติมีเดียเยอะๆ
ครับ
เปิดหลายๆจอ
อืม
อย่างเล่นเกมเนี่ย Android แม่งเปิดซ้อนกันได้ สามสี่ เกมนะคุณจะปล่อยบอทปล่อยอะไรคุณปล่อยไป
อืม ครับ
ใครช้อปปิ้งบ่อยใช้ Shopee Instagram
อืม
แน่นอนนะโอ้ยเต็มจอชัดแจ๋วแล้วก็ราคาถูกกว่าแถมทุก
เต็มเต็มตีนเต็มตีน
ใช่
อย่างมาครบหมดเลย
ใช่
ใช่
ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์แยกที่ราคาแพง
ใช่
โทรได้ด้วยเครื่องเดียวจบอ่าใส่
ครับ
micro เอส ดี card ได้สำหรับใครที่ซื้อหกสิบสี่กิกมาอยากเพิ่ม
อืม ก็เพิ่มได้
อย่างพ่อแม่ถ่ายรูปลูกหลานเพิ่มขึ้น
ใช่
เป็นร้อยกิกก็ใส่ เอส ดี card แต่ของ
ใช่
iPad คุณต้องซื้อตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ใช้งานกับ Google ดีกว่าเยอะทุกอย่าง
อืม
sync กับ Google ง่ายกว่า
ใช่
อัพงานโหลดงานจาก Google ลง YouTube ง่ายกว่าเยอะ
ง่าย ใช่
นะครับ sync อุปกรณ์ต่างๆเอาขึ้นจอเอาอะไรขึ้นง่ายกว่า iPad เยอะมากมาถึงข้อดี
ครับ
iPad ครับตั้ม
อืม
พี่พูดซะขนาดนี้พี่ต่อเลยพี่พี่กำลังขึ้นอ่ะผมผมเป็นกลางให้เออ
<laughs> กำลังโฟลว์กูรู้มึงหิวข้าว
คุยอยู่แล้วตอนนี้
iPad ข้อดีคือจอเป็นมาตรฐานหมดเลย
ครับ
คุณจะแต่งรูปคุณจะทำอะไรมันทำได้ดีแล้วก็การใช้งานมันลื่นไหลคุณจะทำกราฟิก
อืม ครับ
สาม ดี มันไปได้
อืม
ยิ่งสำคัญคือแอปพลิเคชันที่ใช้ในเรื่องของดนตรี
อืม
มันจะเร็วมากเพราะ touch จอ
ใช่
touching มันไวอ่ะ
แมน
ปุ๊บปั๊บมันไปเลย
แมน
feeling ดีแล้วก็มาตรฐานเขาสากลอันนี้ไม่ห่วงแล้วก็อย่างที่บอกอะทำอะไรมามันฟ้องกันได้นะครับมันมันมันความปลอดภัยมัน
ครับ อืม
สูง
มันมาสูง
อืม
แล้วก็เรื่องของการแอปตัดต่อหรือแอปเฉพาะที่จะใช้กับ iPad อ่ะ
ครับ
มันมามันมันจะเป็นจะต้องใช้กับ iPad
อืม
แล้วเขาเดี๋ยวนี้เห็นไหมออกแบบมาคือมันจะแตกต่างจากโทรศัพท์สิ้นเชิงอ่ะ
ครับ
อ่า
คือมันจะออกแบบมาสำหรับ
อ่ะฟอยฟอ
สำหรับใช้
ทำ
ใช่
ยแบบ
โดยเฉพาะ
ไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยเอาโทรศัพท์มาขยายจอคือถ้าใช้
อ่า
iPad คือ iPad ไปเลยประมาณนี้แต่มันก็
ใช่เพราะมันโทรเพราะมันโทรไม่ได้ไง
ใช่แต่คืออย่างที่บอกอ่ะ
อืม
Instagram มันก็
เอ้า
แล้วก็ที่ผมบอกมันโทรไม่ได้
อ่า
มันจะต้องใช้ควบคู่กับ Ecosystem เขา
ครับ
คือผมชอบตรงที่ว่า Ecosystem เขาสมมติว่าผมมี iPhone มี iPad มี MacBook เงี้ย ทุกอย่างแม่ง sync ร่วมกันได้หมด
ใช่มันเร็ว
แล้วเวลาถ่ายโอนไฟล์จาก iPhone มา iPad เนี่ยเร็วชิบหายเลยเร็วกว่าใช้สายอีก
เร็วมาก ตอนนี้ ตอนนี้ Android ยังยังทำไม่ได้นะครับให้เร็วขนาดนี้
ตามไม่มี แล้วก็ สมมติว่าผมมี iPad แล้วผมอยากจะให้มันเป็นตัวช่วยกับ MacBook เป็นจอที่สองเป็นอะไรเงี้ย
เป็นจอที่สองทำได้เลย
เอ้ยมันง่าย ไม่ต้องซื้อด้วยเมื่อก่อนต้องซื้อแอปใช่ป่ะตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เสียบสายก็ได้ หรือว่าจะใช้แอปของมันก็ได้
ใช่
ทำได้หมดเลย
แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Samsung มันมีตัว
เด็ก
smart อันนี้อยู่นะครับ
ใช่ปะ
มี Samsung DeX แต่โอ้โหถ้าไปพูดมันยาวอ่ะ มันอยู่ที่คนใช้
อ่า
มันอันนี้มันน้อยแบรนด์ไงที่มันจะมีให้
อ่า มันจะมี smart ของมันอ่ะ Samsung Flow อ่ะที่สามารถบังคับจอมือถือได้ คือสามารถทำงานคนเดียวได้ ซึ่ง iPad อ่ะคุณต้องลงโปรแกรม
อืม
TeamView
อืม
ครับ
ซึ่งมันยุ่งยากมากนะครับ TeamView ก็ต้องโหลดศัพท์ก็ลงอีกแบบนึงคุณไปศึกษาเอาแต่มันยากกว่า
อืม
ของ Samsung เนี่ยกดทีเดียวคือเชื่อมกับโทรศัพท์เลยแล้วไปบังคับจอได้ด้วยนะ
อืม จะไปบังคับจอโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
ก็พี่ตั้งตั้งถ่ายตัวพี่อ่ะมันมองไม่เห็นจอไงเราก็ดูบน iPad เราก็สามารถกดหยุดกดพักกดซูมมันได้หมด
อ๋อ อ๋อ สุดยอด
อ่า
เนี่ย คือจุดดีของมันอย่างที่บอกอ่ะ
ครับ
ชอบแบบไหน
ซื้อแบบนั้นเพราะ
อืม
เออ
ผมหิวข้าวซะเหลือเกิน วันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับ